สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่บ้านกระมัล ตำบลโพวง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้จะมารีวิวกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เจ้านี้ ถือว่าอร่อยเด็ดนะครับ นี่ลูกค้ามากันเยอะเลย นี่แม่ค้าคนสวยก็กำลังทำอยู่อ่ะแม่ค้าครับ
ค่ะ
มีขายวันไหนบ้างครับแม่ค้า
ขายทุกวันจ้า
ขายทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เวลาไม่แน่นอนนะคะ ลูกค้า บางวันก็เร็วบางวันก็ช้า
อ๋อ อย่างสมมุติว่าเร็วนี่มาประมาณ8 โมงใช่ไหม หรือ9 โมง
9 โมง
9 โมง <laughs> แล้วถึงกี่โมงครับ ขายถึงกี่โมงครับ
ช่วง3 โมงกว่าๆก็ทยอย
อ๋อบ่าย 3 โมงกว่าๆก็พอนะอ้าวโอเค ผมจะเอาเส้นหมี่น้ำนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวสั่งเส้นหมี่น้ำไปรับประทานนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันดูนะครับ มาแล้วครับนี่สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลย เส้นหมี่น้ำ ที่นี่เนี่ยผมชอบมากนะครับ คุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวของ บ้านกระมัลนะครับ ซึ่งผมมาดูนกนะครับ ผมก็จะแวะมาทานนี่ผมชอบคุณผู้ชมดู หมูเขานะครับ คุณผู้ชมนี่หมูเขาจะเป็น แบบ หมูต้มแล้วก็แบบเปื่อยๆเลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมดูเนี่ยกระเทียมเจียวแบบนี้โอ้โห สุดยอดนะครับ คุณผู้ชมครับแล้ว คุณผู้ชมดูหมูแบบนี้ ผมจะชอบมากนี่แบบนี้ นี่นี่นี่ นี่แบบนี้อร่อยเด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ คุณผู้ชมครับจะอร่อยเด็ดแค่ไหนหรือไม่อย่างไรนั้น เดี๋ยวจะลองชิมดู เอาละครับพี่น้องครับมาที่นี่มาลองชิมเบิงนะครับ คุณผู้ชมครับ เส้นหมี่น้ำโอ้โหพี่น้อง น่าทานมากๆครับ อือหือ อืม อร่อยเด็ดครับโอ้โหรสชาติแบบเยี่ยมมากนี่หมูที่ผมชอบ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่แหละ เป็นหมูที่ผมชอบ คล้ายๆกับหมูสามชั้นแบบติดมันนิดหนึ่งนะครับก็เอามาทำ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ซึ่ง มันให้รสชาติที่ดีมากๆนะครับนี่ดูคุณผู้ชมดูเอา อือหือเดี๋ยวลองลูกชิ้น ก็ อร่อยเด็ดจริงๆครับคุณผู้ชม สรุปว่า รสชาติเยี่ยมนะครับ พิกัดของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ อยู่ที่ บ้านกระมัลตำบลโพวงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านใดชอบก๋วยเตี๋ยวหมู แบบรสชาติอร่อยเหมือนเคยทานที่เยาวราชนะครับ ผมเคยทานที่เยาวราชที่กรุงเทพก็ เรียนเชิญที่ร้านนี้นะครับ มีทั้งน้ำใสแล้วก็น้ำตก แต่วันนี้ผมสั่งน้ำตกมานะครับ confirm นะครับว่าอร่อยเด็ดนะครับก๋วยเตี๋ยวบ้านกระมัลอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝนตกด้วย